เข่าอ่ะเข่ามีปัญหาใช่ไหมเออ อันนี้เข่ามีปัญหาเข่าปัญหาเนี่ยส่วนมากจะมาตรงเอวนะอ่าเราต้องไปจัดตรงเอวให้ด้วยนะจัดตรงเอวให้ด้วย โอเคอ่ายังเหลือเวลาอีกชั่วโมงหนึ่งนะพวกเราเร็วมากเลยนะเร็วมากเดี๋ยวไม่แน่เดี๋ยวอ่าช่วงปกติเราจะให้ถามตอบสักครึ่งชั่วโมง อ่าใครมีปัญหาอะไรเดี๋ยวจะให้พี่เลี้ยงมาช่วยแชร์ประสบการณ์ให้นะโดยเฉพาะบางคนเนี่ยบินมาจากอะไรนะ แอฟริกาเนี่ยอยากจะทราบว่าโอ้โห บินมาไกลเลยแล้วก็ปีนี้มาที่นี่รู้สึกจะรอบที่สามละต้นปีกลางปี ปลายปีก็มาด้วยนะเดี๋ยวขอเชิญหมอดรพรดรพรนะดรพรนี่ไม่ได้จะสอบเป็นด็อกเตอร์นะเขาให้ฉายาว่าดรพร เดี๋ยวเรามาฟังดรพรสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงบ้างเพิ่งลงเครื่องมาร้อนๆเลยเนี่ยเครื่องเครื่องเพิ่งบินผ่านไปเมื่อกี้ มีคนไปรับมาส่งนะเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์นะยืนตรงนั้นก็ได้ใกล้ๆอ่ะตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง อ่าโอเคอ่ะฟังเสียงนี้ทางนี้หน่อยนะใครอย่าเพิ่งเสียงดังนะถ้าเราเสียงดังโอกาสไม่มีแล้วนะเดี๋ยวจะได้ไปไปแอฟริกาแล้วอ่า